Morning Helog นะครับวันที่ 12 มีนา 2020 นะครับ ต่อกัน part ที่ 3 นะครับ ก็คือสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ใช้กล้อง Full Frame Mirrorless นะครับ part นี้นะครับจะเป็นภาพรวมนะครับสำหรับคนที่จะเริ่มใช้ Full Frame Mirrorless ในงานจริงจังนะครับ ก็คือเรื่องของ ไฟล์แล้วก็ การใช้งานนะครับ เรื่องไฟล์เนี่ยถ้าเกิดเป็นกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ต้อง เรียกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องไฟล์นะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเอา Panasonic S1 ไปใช้ถ่ายงานนะครับ ใช้คู่กับ เลนส์ 50 f 1.4 นะครับของ Pana ตระกูล S Series ครับ ไฟล์อ่ะดีอยู่แล้วนะครับไม่กล้องรุ่นใหม่ๆนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ย มันต้องมั่นใจใช้แล้วอ่ะต้องได้อย่างที่ต้องการนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นการจับถ่ายจริงๆจังๆครั้งแรกนะครับของงานที่บริษัทเนี่ย เลยทำให้แบบว่า นี่ขนาดจับครั้งแรกครับเรายังไม่สามารถ operate กล้องได้อย่าง 100% แต่ก็ถือว่ามากกว่า 50% ก็โอเคนะครับสำหรับการใช้งานจริงจังครั้งแรก การใช้แล้วมั่นใจเนี่ยคือมันจะต้องแบบตอบโจทย์เรานะครับ โดยเฉพาะการ control เรื่องของ บน body ของกล้องนะครับ ด้านหลังตรงแถวแถว display monitor เนี่ย การเคลื่อนจุดโฟกัสนะครับ การเลือกใช้งานจุดโฟกัสด้วยนะครับ บางงานใช้เป็น tracking นะครับ บางงานใช้เป็น one point area บางงานเป็นโซนครับ แม้กระทั่งงานวันนี้วันเดียวเนี่ยใช้อยู่ประมาณ 3เขาเรียกว่า3จุดโฟกัสอ่ะมีใช้ทั้ง tracking นะครับ ใช้โซน แล้วก็ใช้เป็น one point area นะครับ เพราะว่าในหนึ่งงานเนี่ยสถานการณ์แตกต่างกันมากนะครับ วันนี้มีทั้งถ่ายสัมภาษณ์ มีทั้ง ถ่าย เขาเรียกถ่าย insert ใช้ระบบ auto focus ไม่เหมือนกัน ต้องคอยจูนอยู่เรื่อยๆนะครับ กันสั่นช่วยได้มากนะครับ ในเรื่องของ ใช้แล้วมันมั่นใจนะครับ คือช่วยได้เยอะนะครับ ถึง part นี้ถึงพยายามบอกว่า อะไรก็ตามแต่นะครับ ในส่วนประกอบของ Full Frame Mirrorless ไม่ว่าจะเป็น Panasonic Sony หรือว่าทาง Canon เอง ถ้าใช้แล้วมั่นใจเนี่ย ถือว่าเข้าแก๊ปเข้ามือของคนใช้นะครับ อันนี้เป็นประโยชน์มาก ๆสำหรับคนที่ใช้งาน บางคนถนัด Sony นะครับ ก็ลุยเลยนะครับ แล้วก็เพราะว่าใช้แล้วมั่นใจ รู้ไงว่า ไฟล์ Sony ที่เราเห็นหน้ากองเป็นแบบนึง แต่พอถ้าเกิดเราเอาไปใช้ตัดต่อเนี่ยมันจะเป็นแบบหนึ่ง ตัวเองจะมั่นใจและคุ้นเคยว่าปรับอย่างเงี้ยเอาไปทำต่อได้นะครับ อย่าง Canon ก็เหมือนกันครับ Canon เห็นยังไง หลังกล้องเป็นอย่างนั้น แล้วก็ ทำ เขาเรียก grading สีง่ายนะครับ แล้วแต่ Panasonic ไว้ใจในเรื่องของไฟล์คุณภาพไฟล์แน่นทำสี grading แล้ว ยืดหยุ่นได้ง่ายครับ อยากถ่าย ธรรมดาทำ grading สีเป็นแบบ hard hard เป็นแบบ beauty อะไรมันก็ตอบสนองได้หมด เพราะฉะนั้นถ้าใช้แล้วมั่นใจเนี่ยก็ใช้ต่อไปนะครับ ในเรื่องของการย้ายค่ายเนี่ยก็เป็นอีกเหตุผล หลักนะครับ จริงๆก็ อาจจะไม่ต้องย้ายค่ายนะครับ ให้แบ่งเป็นแค่ค่าย แบ่งเป็นสัก2ค่ายก็พอ ลองเลือกที่ที่คุ้นเคยที่ถนัด แล้วก็ใช้งานที่มันแตกต่างกันไป อย่างบางงานที่มันจำเป็นจะต้องมีการพลิกจออะไรเงี้ย ก็ต้องดูรุ่นที่สามารถมองเห็น พลิกจอได้ อันนี้ก็อยู่ที่สภาพงานจริงๆนะครับ โอเค ก็ผ่านไป 3 part นะครับสำหรับสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่จะใช้กล้อง Full Frame Mirrorless อย่างจริงๆจังนะครับ อยู่ที่คนใช้เลย อยู่ที่ตากล้องนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานถ่ายไปข้างนอกโคตรสำคัญนะสำคัญมาก โอเค วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ